สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กับ FC กันนั่นเองนะคะทุกคน เย้และในวันนี้เราจะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายกับ FC กันนั่นเองค่ะ เราก็พิมพ์ไปหาเขาว่า ใช่พี่หรือเปล่า FC FC หนูเหรอครับ FC ดีใจที่ได้เจอนะ ค่ะ เราก็พิมพ์ไปแบบนี้เลยค่ะ เราก็รอให้พี่เขาโหลดหมาป่าเดียวดายก่อนนะคะทุกคน ถึงเราจะเล่นได้ค่ะ เราก็รอเขาโหลด โหลดเสร็จแล้วเราก็สามารถเล่นได้นะคะทุกคน เขาเป็น FC เราด้วยดีใจมากเลยอะ แต่เราก็ถือว่าเราเล่นไม่เก่งนะ แต่ก็พอเล่นได้อยู่อะ FC จะว่าเราหรือเปล่าอะ อุ๊ย อุ๊ย FC เราเก่งจังอะ เดี๋ยวไปช่วย FC ก่อน นี่แน่ช่วย FC ได้สำเร็จ FC ตายเลยอ่ะทุกคน FC ย่อให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาเป็น FC นะ โอ้โห โยนระเบิดมาตั้งแต่ไกลเลย ระวังระวัง เราต้องขึ้นไปช่วย FC นี่ยิงได้แล้ว อุ๊ย อันนี้มีไอวอลกันอะ
ไปตรงนั้น
เราต้องช่วย เราต้องช่วย FC อุ้ย FC เก่งจังอะ อุ้ยเก่งมากเลยอะ ตบมือให้ FC เลยค่ะ
ไปตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวไปค่ะ ดูดีๆเจอ FC เฉย โห FC เห็นเราแบบตัวจริงก็คงจะตื่นเต้น อุ้ย เฮ้ย โอ้โห ตายเลยอะทุกคน อุ้ย FC เก่งมากเลยอะ อุ้ย โคตรเท่ ถ้า FC เห็นแบบช่าง ดังๆแบบตัวจริงคงจะว้าวเกินแน่ ระวังระวัง อุ้ย เดี๋ยวเรา FC ฆ่าไปหนึ่งตัว เราฆ่าไปหนึ่งตัวก็กลายเป็นสองตัวรวมกันอะ จริงปะล่ะ อุ้ย FC ย่อให้เราอะทุกคน เราจะพูด FC กี่ครั้งกันแน่เนี่ย จ้าไปอยู่แล้วจ้า โยนแบบพร้อมเพรียงเลย เฮ้ย เกือบยิงตาย เกือบจะยิงตายแล้วว่ะแต่ไม่ตาย อุ้ย มันอยู่นู่น โอเค เย้ ผ่านแล้ว ผ่านทั้งสองคู่เลยจ้า เฮ้ย ทำไม FC ฆ่าไปได้เยอะจังอะ FC ของเราอะ เดี๋ยวโหดเกินปุยมุ้ย เก่งเกิน จริงๆ โคตรเก่งอะทุกคน ทำไมถึงเก่งจังเลยอะ ใช่ สรุป FC จะเล่นได้ยังเนี่ย โอเค FC อยากเล่นแล้ว FC ก็กดอันนั้นให้เราแล้วเราก็กดเพื่อ เล่นเกม เราก็ไม่ได้เป็นคนเลือกปืนจ้า FC เราใส่กางเกงหมูเด้งแล้วก็มีนะ ย่อให้ FC ก่อนดีกว่า ไปก่อนเลยจ้า อุ๊ย พันยาวก่อนดีกว่า อุ๊ย นี่แน่ตายไปซะ โอ้โห FC นอนประมาณนี้เลยจ้า เราก็ผ่านไปด้วยดีค่ะทุกคน เขาก็มาย่อให้เราเหมือนเดิม อุ๊ยเก่งจัง จบ งัดหัวประมาณ 79 โอ้โห ใกล้ถึงว่าเยอะอยู่นะ ต่อไปเป็นใครเลือกปืน ใครเลือกปืน ฝั่งนู้นแน่ๆ โอ้โห ดูเลือกปืนสิ ปืนแต่ละอัน มันก็ไม่ยอมพันยา
ขอไอซ์วอลหน่อย
นี่แน่ต้องทำแบบนี้ก็มายิง FC เรา เราก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ จะยอมแพ้ก็ได้นะจ๊ะ เราต้องระวัง ศพจ้าอีหนู เอาอีตัวผู้หญิงมันออกไปแล้ว มันคงแบบน่ารำคาญหรอมั้ง จ้า FC จ้าจ้าจ้า นี่เราแบบจะผ่านเกินไปอ่ะ เราก็จะไปด้วยกัน อ้าว ตายเองใช่ระเบิด มาแบบเท่ๆอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว FC เราขึ้นแกนเลยเหรอนะ อุ้ยตึงเกิน ไปมุ้ยเกินตึง เอ้ย โคตรตึง โคตรตึงเลยอ่ะ โอ้จริง ฉันอยากเล่น4 วิ 4อ๋อโอเค นั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนก็แล้วกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ปุยปุย